ก่อนตัดสินใจรีไฟแนนซ์มีค่าใช้จ่ายอะไรต้องคำนวณบ้าง เรื่องของการรีไฟแนนซ์คงจะเป็นคำคุ้นๆเคยสำหรับคนที่กำลังผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่แน่นอน เพราะเป็นเครื่องมือที่ทำให้ลดจำนวนเงินที่ต้องผ่อนต่องวดลง และยังช่วยให้ผ่อนหนี้สินได้หมดเร็วยิ่งขึ้น รีไฟแนนซ์คืออะไร คือการกู้เงินก้อนใหม่เพื่อไปชำระคืนกับเจ้าหนี้เดิม โดยเงินกู้ก้อนใหม่นั้นมักจะมีเงื่อนไขให้กู้ยืมที่ดีมากกว่า ข้อดีของการรีไฟแนนซ์คือจะช่วยให้เราผ่อนบ้านได้หมดเร็วขึ้น ถ้าเราจ่ายค่างวดเท่าเดิม แต่จ่ายส่วนที่เป็นดอกเบี้ยน้อยลง เราก็จะลดเงินต้นได้เร็วมากขึ้น หรือบางคนที่ผ่อนบ้านไปแล้วเกิดปัญหาเงินติดขัดหมุนไม่ทันก็สามารถรีไฟแนนซ์เพื่อขอลดค่างวดที่ต้องจ่ายต่อเดือนลง หรือเป็นการยืดระยะเวลาในการผ่อนให้นานขึ้นนั่นเอง ส่วนใครผ่อนหนี้บ้านมาสักระยะหนึ่งก็เริ่มพิจารณาการรีไฟแนนซ์บ้านว่าควรทำดีหรือไม่จะช่วยทำให้ค่าใช้จ่ายของเราลดลงจริงหรือ วันนี้มีวิธีการช่วยทำให้เราสามารถวิเคราะห์ตัดสินใจได้ว่าควรรีไฟแนนซ์หรือไม่ ต้องดูอะไรก่อนที่เราจะตัดสินใจรีไฟแนนซ์ ก่อนตัดสินใจรีไฟแนนซ์เราควรต้องรู้ก่อนว่าการรีไฟแนนซ์จะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆด้วย ไม่ได้คำนวณง่ายๆเพียงแค่ปรับลดดอกเบี้ยเท่านั้น แต่ที่เราจะต้องดูค่าใช้จ่ายแฝงที่อาจจะเกิดขึ้นด้วย รวบรวมค่าใช้จ่ายในการรีไฟแนนซ์สินเชื่อบ้านว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง ค่าเบี้ยปรับการไถ่ถอนก่อนกำหนด ขั้นแรกจำเป็นต้องตรวจสัญญากู้อันเดิมของเราก่อนว่ามีกำหนดระยะเวลาที่สามารถรีไฟแนนซ์ได้เมื่อไหร่ส่วนใหญ่จะกำหนดไว้ที่ สาม ปี ถ้าเรารีไฟแนนซ์ก่อนกำหนดก็จะเสียค่าปรับประมาณ ศูนย์ถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้เดิม ซึ่งเงื่อนไขนี้มีระบุไว้ในสัญญากู้ แนะนำว่ารอให้ถึงช่วงเวลาที่กำหนดก่อนดีกว่า เพราะถ้าดอกเบี้ยเดิมไม่ได้แพงมากจนเกินไป ส่วนใหญ่รีไฟแนนซ์ก่อนกำหนดมักจะไม่คุ้ม สอง ค่าธรรมเนียมการจดจำนองจะคิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้ใหม่ จ่ายให้กรมที่ดิน ไม่ต้องจ่ายหากรีไฟแนนซ์ธนาคารเดิม สาม ค่าประเมินราคาทรัพย์สิน ทั่วไปจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินจากกรมที่ดิน หรือคิดเป็นจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับธนาคาร ไม่ต้องจ่ายถ้ารีไฟแนนซ์ธนาคารเดิม ซึ่งเขาจะเรียกการรีไฟแนนซ์ธนาคารเดิมว่า retention สี่ ค่าธรรมเนียมการปล่อยกู้ประมาณ ศูนย์ถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้ใหม่ หรือบางธนาคารอาจจะไม่คิดค่าธรรมเนียมนี้ ควรสอบถามที่เรารีไฟแนนซ์ด้วยให้แน่ชัด ห้า ค่าอากรแสตมป์จะเท่ากันทุกธนาคารคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้ใหม่ หก ค่าประกันอัคคีภัย ไม่ว่าจะกู้ธนาคารใหม่หรือธนาคารเดิมจะต้องเสียค่าประกันอัคคีภัย ซึ่งแต่ละธนาคารจะมีอัตราค่าประกันต่างกัน เมื่อเรารู้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้ว ต่อมามาเปรียบเทียบอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่ใหม่กับที่เก่า โดยจะคิดเฉลี่ย สาม ปี เพราะการรีไฟแนนซ์มักจะกำหนดให้ทำได้หลัง สาม ปี แต่ระวังเปรียบเทียบดอกเบี้ยที่เป็น เอ็ม แอล อาร์ เอ็ม อาร์ อาร์ ของแต่ละธนาคารจะไม่เท่ากัน จะเปรียบเทียบแค่ตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้ เพราะบางธนาคาร เอ็ม แอล อาร์ แพงกว่า เอ็ม อาร์ อาร์ ก็มีเช่นกัน ตัวอย่างการคำนวณเปรียบเทียบกู้ที่เดิมหรือกู้ที่ใหม่ สมมุติว่ากู้ธนาคารเดิม สอง ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีคือ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ผ่อนโปะๆไปแล้ว สาม ปีมียอดหนี้เหลือ หนึ่งล้านห้าแสน บาท ได้เปรียบเทียบดอกเบี้ยรีไฟแนนซ์มาแล้วทุกธนาคารถูกที่สุดที่ได้ดอกเบี้ยปีแรก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปีถัดไป เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองเปอร์เซ็นต์ สมมุติ เอ็ม อาร์ อาร์ ธนาคารจุดๆๆเลือกคือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีธนาคารใหม่คือ สองจุดห้า คูณ หนึ่ง ปี บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลบ สอง ปี คูณ สอง ปี เป็น สาม ปี เท่ากับ สี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ดูแล้วน่าจะถูกกว่าจริงไหม แต่อย่าลืมคิดค่าธรรมเนียมต่างๆด้วย ได้แก่ ค่าธรรมเนียมการจำนอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ล้านห้าเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ค่าประเมินราคาสินทรัพย์สมมติธนาคารคิด สามพัน บาท ค่าธรรมเนียมปล่อยกู้สมมติว่าไม่มี ค่าอากรแสตมป์ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ คูณล้านห้าเท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ค่าประกันอัคคีภัย ขอไม่นำมาคิดเพราะถือว่าแม้เรารีไฟแนนซ์เราก็ต้องจ่ายค่าประกันทุก สาม ปีอยู่แล้ว ยกเว้นประกันกับธนาคารเดิมไม่ใช่ สาม ปี หรือธนาคารที่มีบริการอื่นๆนอกจากนี้ เมื่อรวมค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมต่างๆมาคำนวณด้วย เบ็ดเสร็จค่าใช้จ่ายในการรีไฟแนนซ์ทั้งหมดจะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท จากนั้นก็ลองไปคำนวณเปรียบเทียบดอกเบี้ย สาม ปีของธนาคาร สอง ธนาคารจะพบว่าถ้ากู้ต่อกับธนาคารเดิมอัตราดอกเบี้ย สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อครบ สาม ปีต้องจ่ายดอกเบี้ยประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ยอดหนี้คงเหลือ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ถ้าเปลี่ยนเป็นกู้ธนาคารใหม่อัตราดอกเบี้ย สี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อครบ สาม ปี จ่ายดอกเบี้ยทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบห้า บาท รวมกับค่าธรรมเนียม หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รวมเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท ยอดหนี้คงเหลือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบ บาท จะเห็นว่ากรณีนี้เมื่อรีไฟแนนซ์ทำให้เราประหยัดดอกเบี้ยไปเยอะกว่า และลดเงินต้นได้เยอะขึ้นด้วย แต่ในการคำนวณเราต้องคำนึงแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยในอนาคตด้วย เพราะ เอ็ม อาร์ อาร์ หรือ เอ็ม แอล อาร์ จะเป็นตัวเลขที่อาจจะมีปรับขึ้นลงตามอัตราดอกเบี้ย นโยบายถ้าเราคิดว่าในอนาคตอีก สองถึงสาม ปี อัตราดอกเบี้ยจะเพิ่มขึ้นมากๆ และอัตราดอกเบี้ยที่เรากำลังจะจ่ายอยู่ขึ้นกับ เอ็ม อาร์ อาร์ เอ็ม แอล อาร์ การรีไฟแนนซ์ก่อนกำหนดและเสียค่าปรับ ก็อาจจะคุ้มค่ามากกว่าก็ได้ เคล็ดลับดีๆ เรื่องของการเงิน การเงินง่ายถ้าเราเข้าใจชีวิต โค้ช A Easy Money